สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ก่อนกลับบ้านพอดแคสต์ครับ ใน EP นี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อมีความสุขในทุกสถานการณ์ครับ สำหรับ EP นี้ครับผมมีการ แปลนะครับแล้วก็เรียบเรียงมาจากบทความที่ชื่อว่า Recovering Your Joy นะครับโดยอาจารย์ Rick Warren ครับ เรามีความสุขในชีวิตหรือยัง นี่เป็นคำถามครับคุณผู้ฟัง ที่เราควรจะหาคำตอบอยู่เสมอ และเชื่อว่าในขณะนี้นะครับ ก็มีหลายคนที่มีคำถามนี้อยู่ในใจ มีงานวิจัยจำนวนมากเลยครับบ่งบอกว่าความสุข เป็นปัจจัยสำคัญในการกำหนดนะครับ ประสิทธิผลนะครับหรืออีกความหมายหนึ่งก็คือความสุขที่มากขึ้นนะครับนำไปสู่ productivity นะครับหรือว่าความสามารถในการผลิตที่มากขึ้น นะครับในการผลิตในที่นี้ก็คือหมายความว่าเราอาจจะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้ดีขึ้นนะครับทำงานได้ดีขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับ หลายๆองค์กรใน สหรัฐอเมริกานะครับมีการว่าจ้าง ตำแหน่งงานหนึ่งนะครับซึ่ง เป็นชื่อที่เราอาจจะไม่ได้คุ้นมากนักนะฮะ คือที่ปรึกษาด้านความสุข นะครับ หน้าที่ของตำแหน่งนี้นะฮะเพื่อจะสร้างความสุขในชีวิตของพนักงาน ตรงไปตรงมาแบบนั้นเลยนะครับซึ่งจะนำไปสู่การที่พนักงานก็จะมี ประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นมีความคิดสร้างสรรค์มีพลังในการทำงานมากขึ้นนะครับเพราะความสุข ผลิตสิ่งเหล่านี้นี่เองนะครับ ในพระคัมภีร์นะครับก็พูดถึงเรื่องความสุขเช่นกันจากหนังสือฟิลิปปีนะครับซึ่ง อัครทูตเปาโลเป็นผู้เขียนนะครับ ใน4บทเท่านั้นเองครับเราเห็นคำว่าความสุขมากถึง16ครั้งเลยนะฮะ ที่น่าอัศจรรย์ยิ่งไปกว่านั้นนะครับในขณะที่ผู้เขียนนะครับคืออัครทูตเปาโลหรือว่าอาจารย์เปาโลนะครับกำลังเขียนหนังสือฟิลิปปีอยู่เนี่ย ต้องบอกว่าเขาไม่ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ ดูจะน่ามีความสุขเท่าไหร่นะครับเขาไม่ได้กำลังลาพักร้อนอยู่ริมชายหาดนะครับ มีความสุขและผ่อนคลายนะครับแต่ในทางกลับกันนะครับ อาจารย์เปาโลกำลังอยู่ในช่วงที่มืดมนที่สุด เรียกอย่างนั้นก็ว่าได้นะครับเพราะว่าตอนนั้นถูกคุมขังอยู่ในคุกที่กรุงโรมนะครับ ไม่ใช่การคุมขังที่รอวัน มีเสรีภาพหรืออิสรภาพนะครับแต่เป็นการนับถอยหลังเพื่อรอวันประหารชีวิต โอ้พูดแบบนี้แล้ว ไม่น่าจะจินตนาการเรื่องความสุขได้เลยใช่ไหมครับ คุณผู้ฟังครับแต่หนังสือฟิลิปปีที่อาจารย์เปาโลเขียนขึ้นมาเนี่ยกลับเต็มไปด้วยพลังด้านบวกนะครับมีความชื่นชมยินดีอย่างมากเลยครับแล้วก็มีความสุขมหาศาลเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าใช้หนุนใจคริสตชนมาทุกยุคทุกสมัยเลยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันครับว่าอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้เปาโลนะครับผู้เขียนหนังสือฟิลิปปีเนี่ย ถ่ายทอดความสุขออกมาจากชีวิตได้แม้วันที่เขากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่มืดมนที่สุดนะครับ ข้อที่1ครับ เขาลืมสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตครับ ฟิลิปปีบทที่3ข้อ43นะครับได้เขียนเอาไว้ว่าพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าฉวยไว้ได้แล้ว แต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่ง คือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วโน้มตัวไปยังสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า แน่นอนครับคุณผู้ฟังเราทุกคนมีความทรงจำที่ดีนะครับที่ต้องการจะเก็บบันทึกไว้ในชีวิต แต่ในทางกลับกันเราก็มีสิ่งที่ขมขื่น ความผิดหวัง ความล้มเหลว ที่เราต้องการจะลบออกไปจากความทรงจำเช่นกันนะครับ แต่เราใช้สิ่งนั้นเป็นบทเรียนในชีวิตได้นะครับแต่อย่าปล่อยให้อดีต ย้อนกลับมาทำร้ายชีวิตในปัจจุบันของเรา เช่นเดียวกันครับที่พระเยซูคริสต์ทรงอภัยความผิดของเราในอดีต และทรงถือว่าเราเป็นคนชอบธรรม ตามที่เขียนไว้ใน2โครินธ์บทที่5ข้อที่17นะครับฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์ เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไป กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ขอให้เราลืมสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับโดยเฉพาะ ความล้มเหลวนะครับความผิดหวังและความขมขื่นต่างๆเพราะนั่นอาจจะทำให้เราไม่ก้าวหน้าไปไหนในปัจจุบัน และขาดซึ่งความสุขที่เราควรจะมีอยู่กับวันนี้ครับ ข้อที่2ครับ ละความกังวลเรื่องอนาคต ในหนังสือฟิลิปปีบทที่4ข้อ6ครับเขียนไว้ว่าอย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอโดยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณ ข้อความนี้เป็นสิ่งที่ผู้เขียนนะครับหรือว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยหนุนใจคริสเตียนซึ่งกำลังตกที่นั่งลำบากครับ พร้อมทั้งแนะนำทางออกของปัญหาด้วยสำหรับคนที่ต้องการจะละความกังวลต้องทำอย่างไรลองไปเปิดอ่านฟิลิปปีบทที่4ข้อ6นะครับ คุณผู้ฟังครับอยากจะหนุนใจว่าเราไม่สามารถมีความสุขในชีวิตปัจจุบันได้ ไปพร้อมๆกับกังวลเรื่องของอนาคต หรือว่ากังวลในเรื่องของอดีตนะครับ ทางเลือกของเราเมื่อต้องเผชิญความกังวล มีอยู่2ทางเลือกเท่านั้นครับ คือจะทิ้งหรือจะรักษาความสุขที่มีในปัจจุบัน อย่าลืมนะครับ เรามีอิสระที่จะเลือกอยู่เสมอ ข้อ3ครับ ลงลึกในพระประสงค์ของพระคริสต์ ในฟิลิปปีครับบทที่1ข้อ20ถึง21เนี่ย มีคำพูดที่เต็มไปด้วยพลังแล้วก็ความมุ่งมั่นที่ออกมาจากใจ ของอาจารย์เปาโลนะซึ่งเป็นสาวกแท้ของพระเยซูคริสต์นะครับ ข้อความนี้เนี่ยทำให้จิตวิญญาณของเราตื่นขึ้นอีกครั้งจริงๆครับ ได้เขียนเอาไว้ว่าข้าพเจ้าคาดหมายและหวังว่า จะไม่ได้รับความละอายใดๆเลย แต่โดยความกล้าหาญอย่างยิ่ง พระคริสต์จะทรงได้รับการยกย่องสรรเสริญในร่างกายของข้าพเจ้า ในเวลานี้ ดังเช่นที่เคยได้ตลอดมา ไม่ว่าจะโดยชีวิต หรือความตาย เพราะว่าสำหรับข้าพเจ้า การมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์และการตายก็ได้กำไร พระเยซูคริสต์เสด็จมาในโลกนี้และมอบคำตอบของคำถามที่สำคัญที่สุดในชีวิตของมวลมนุษย์ครับ 1 คือจุดกำเนิดของเรา 2 คือปลายทางของเรา 3 คือเป้าหมายชีวิตในปัจจุบันของเราครับ เราทุกคนมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขได้ เมื่อเรารู้ว่าเราอยู่ไปเพื่ออะไร และมีเป้าหมายชีวิต ที่ยิ่งใหญ่กว่าการแค่อยู่เพื่อตัวเองครับ ความจริงที่หลายพันล้านคนทั่วโลกค้นพบ คือชีวิตที่สอดคล้องกับพระประสงค์ของพระเจ้า นี่คือแหล่งกำเนิดความสุขและความหมายที่แท้จริงของชีวิตครับ ขอบคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟังนะครับ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีสันติสุขในเส้นทางของชีวิตที่มีพระเยซูคริสต์เป็นผู้นำทางนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ